สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพอนันต์ทีวีนะครับ ในคลิปนี้มาพบกับคอนเทนต์ Pick a Card กันอีกนะครับ กับหัวข้อความสัมพันธ์ของคุณจะพัฒนาไปทางใดนะครับ ใครที่กำลังเริ่มความสัมพันธ์กับคนรัก หรือมีความสัมพันธ์กันมานานแล้ว มาดูกันว่าความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองจะไปในทิศทางใด โดยจะให้เลือกไพ่3ใบนะครับคำทำนายจะตรงกับไพ่ใบที่คุณเลือกไพ่ใบที่ 1 ใบที่ 2 และใบที่ 3 นะครับ เรามาเริ่มกันที่ คำทำนายสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่ 1 กันก่อนนะครับ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่ 1 ได้ไพ่ The Lover ความหมายของไพ่ใบนี้สื่อถึงความรัก ความสามัคคี การตัดสินใจ คำทำนายเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรัก จะพัฒนาไปทางใดนั้นไพ่บอกไว้ว่า ความสัมพันธ์ของคุณอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ คุณและคู่ของคุณอาจจะต้องตัดสินใจครั้งสำคัญ เกี่ยวกับอนาคตความสัมพันธ์ในครั้งนี้ไพ่ใบนี้แนะนำให้ใช้หัวใจและสัญชาตญาณในการตัดสินใจนะครับ นอกจากนั้นไพ่ยังแนะนำว่าควรที่จะสื่อสารอย่างเปิดอกกับคนรักของคุณ ฟังความเห็นของกันและกัน หาทางประนีประนอมร่วมกันนะครับ สำหรับท่านที่เลือกไพ่หมายเลขที่ 2 ได้แก่ไพ่ The Sun นะครับไพ่ The Sun นั้นมีความหมายเกี่ยวกับความสุขความสำเร็จ และยังเป็นพลังบวกอีกด้วยนะครับ เมื่อไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นในเรื่องของความสัมพันธ์ จะพัฒนาไปทางใดนั้นไพ่บอกไว้ว่า ความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักนั้น อยู่ในช่วงขาขึ้น คุณและคู่ของคุณหรือว่าคนรักของคุณนั้นกำลังมีความสุขไพ่ใบนี้เป็นสัญญาณที่ดีว่าความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักนั้น พัฒนาไปในทางที่ดีนะครับ สำหรับท่านที่เลือกไพ่หมายเลข 3 นั้น ได้ไพ่ The Hermit นะครับไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่สื่อถึงการคิดการไตร่ตรอง การหันหลังให้กับโลกภายนอก และการค้นหาตัวเองนะครับ เมื่อไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นมาความสัมพันธ์ของคุณอาจกำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่เงียบเหงา คุณและคู่ของคุณอาจจะต้องหาเวลาหรือว่ามีพื้นที่ส่วนตัวเพื่อไตร่ตรองเรื่องราวของความสัมพันธ์ในครั้งนี้ไพ่ใบนี้แนะนำให้คุณใช้เวลาอยู่กับตัวเอง เพื่อค้นหาสิ่งที่ต้องการจากความสัมพันธ์นะครับคำแนะนำเมื่อได้ไพ่ The Hermit นั้นไพ่บอกว่าการพูดคุยกับคู่ครองของคุณเกี่ยวกับความต้องการของคุณ และฟังความรู้สึกของกันและกัน หาทางออกด้วยกันอย่างประนีประนอมนะครับ นี่ก็คือ Pick a Card สำหรับวันนี้นะครับ ความสัมพันธ์ของคุณจะไปในทิศทางใด ถ้าใครคิดว่าคำทำนายนี้ใช่นี้แม่น ขอให้พิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายด้วยนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ